สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการทำนายนะคะ ตรวจดวงชะตารายเดือนนั่นเอง ในคลิปนี้นะคะ ก็คือเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดค่ะ ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นนะ ครูย้ำก่อนเลยนะคะ ว่าคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูด้วยง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ แล้วไปเจอกันได้อีกช่องทางหนึ่ง มีให้ดูดวงฟรีเช่นเดียวกัน นั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยนะ ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เป็นตัวแทนของ สิบสอง ภพเรือนนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง อ่ะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้ไพ่มาแล้วทั้งหมด สิบสอง ใบ มาดูกันเลย ตั้งตำแหน่งก่อนนะคะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคนปีชวดเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ตำแหน่งตนุหมายถึงในเรื่องของตัวตนความรู้สึกนึกคิดก่อนนะคะ ได้เป็นไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงอะไรตัวตนของคนปีชวดนะคะ ในช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สนใจใครนะคะ คุณไม่แคร์ใคร คุณ เอ่อ คุณมีความรู้สึกว่าการที่เราจะแคร์ใครนะคะ หรือว่าเราจะใส่ใจใครสักคนหนึ่ง ตอนนี้เราต้องหันกลับมามองตัวเอง หรือว่ามองแค่คนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาเคยช่วยเหลือคุณ หรือว่าคุณมีความรู้สึกดีกับเขานั่นเองนะคะ ซึ่งมันเกิดจากอะไร มันอาจจะเกิดจากในเรื่องของตัวในเรื่องของกรรมะ นั่นก็คืองานหลักนั่นเองนะ เพราะว่างานหลักเนี่ยนะคะ ตำแหน่งใบนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยมันขึ้นมาว่าตัวคุณเองอาจจะเพิ่งโดนนะคะ แทงข้างหลังมาหมาดๆ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งนะคะ ซึ่งมันส่งผลทำให้การงานเนี่ยในเดือนนี้สภาพเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เพียงแต่คุณจะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ อารมณ์แบบว่าเราทำงานเพื่อเงิน แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของสังคมหรือคนรอบข้างเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกอึดอัดใจมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำเนี่ยมันเหมือนกับทำเพื่อเป็นหน้าที่ ทำเพื่อเอ่อเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของเงินเดือน ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นั่นเองนะคะ ไหนดูซิแล้วเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นยังไง อืม มันก็ตรงตามไพ่นะคะ จากใบแรกอันนี้มันเชื่อมโยงกัน มันกลับกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่อะ หรือว่าคนในที่ทำงานของคุณเนี่ย เขาจะดีกับคุณก็คือเขาจะดีแต่ต่อหน้าเท่านั้น แต่พอลับหลังอะ เขาอาจจะเอาคำพูดอะไรของคุณไปทำให้คุณน่ะ เอ่อ รู้สึกเสื่อมเสียนะคะ พูดง่ายๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตำแหน่งวินาศเนี่ยมันขึ้นมาเกี่ยวกับการเสื่อมเสียเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดการยุแยงต่างๆ มันขึ้นมา ฉะนั้นเวลาตอนที่พูดเนี่ย คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดต่างๆ เพราะบางทีเราพูดไปแค่นี้แต่คนอื่นเขาไปพูดอ่ะ มันตีความหมายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนปีชวด โอ้โห การเงินค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเลยค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไร หมายถึงในเรื่องของภาระหน้าที่ค่าใช้จ่าย ฉะนั้นสรุปในเรื่องของภาพรวมเนี่ย การเงินจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสำหรับคนปีชวดค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็คิดมาก ภาระหน้าที่ค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ะมันยังรุมเร้าคุณอยู่ คุณยังมีความรู้สึกว่ายังเป็นอะไรที่มันหนักหน่วงอยู่นะคะ พออยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้แต่ก็ต้องแบบต้องแบบพยายามที่จะประหยัดจริงๆเลยอะนะคะ รวมถึงในเรื่องของการที่จะขัดแย้งกับคนอื่นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ กับ กับคนใกล้ชิดแบบนี้นะคะ ทีนี้คนที่คุณจะขัดแย้งคนที่จะมีปัญหาด้วยอ่ะมันเกี่ยวกับใครบ้างนะคะ หนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับคนที่มีแฟนคุณอาจจะมีปัญหา ส่วนคนที่นะคะ ไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีคู่อยู่แบบโสดๆคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตำแหน่งการเงินในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าตำแหน่งพันธุเนี่ยเกี่ยวกับญาติพี่น้องมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องจะเจ็บป่วยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายนะคะ แล้วคุณจะต้องเอาเงินตรงนั้นไปช่วย แต่กลับกลายเป็นว่าคุณอาจจะช่วยคนเดียวแบกรับภาระคนเดียวไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือหรือ support ช่วยคิดเท่าไหร่นะคะ ส่วนต่อมาค่ะนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งเกณฑ์การเดินทางใกล้ๆก่อน สหัชชะเกณฑ์การเดินทางใกล้ๆ สามารถเดินทางได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆก็คือสบายๆไม่ได้มีปัญหา แต่ไอ้ที่มันเสียเนี่ยมันเป็นการเดินทางไกลมากกว่านะคะ บางคนมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางการวางแผนต่างๆ อาจจะถูกเลื่อนไปหรือว่าจะมีอุปสรรคนะคะ จะไปจะไปแล้วก็ไม่ได้ไปนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมา ส่วนตำแหน่งนี้นะคะ สะท้อนไปถึงเรื่องอะไรด้วย ขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อน เพื่อนค่อนข้างที่จะดีค่ะ คุณระมัดระวังมากขึ้นละ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเพื่อนในที่ทำงาน แต่ว่าคนรอบข้างคุณมีความรู้สึกว่าคบได้ แต่ว่าคบแค่อยู่ในจุดนึง แค่อยู่ ผิวเผินนะคะ ไม่ได้เข้ามามีอะไรมีบทบาทมากมาย ถ้าเกิดมีธุระหรือว่ามีการปรึกษาหารือคุยเรื่องทั่วไป คุณก็สามารถคุยกับเขาได้ ทีนี้ในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่อ่ะขึ้นมาดีไหม งานใหม่ขึ้นมาดีนะ คุณยังมีเกณฑ์ในเรื่องของงานใหม่นะ ถ้าเกิดบางคนที่ตกงานอยู่แล้วรองานเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้งาน ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการไปสมัครงานแล้ว หรือว่ากำลังมีความคิดนะคะ ที่จะไปเขียนใบสมัครนะคะ ไปโปรยใบสมัครไว้เนี่ย มีโอกาสที่จะได้สูง ซึ่งงานนี้จะส่งผลดีกับตัวคุณด้วย ถ้าเกิดที่เดิมคุณอึดอัดจริงๆ คุณสามารถที่จะเดินออกมาได้ หาที่ใหม่ได้นะคะ สำหรับในเดือนนี้ค่ะส่วนในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ ครูบอกไปแล้วครอบครัวระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บป่วย ส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัย ช่วงนี้การที่อยู่ที่อยู่อาศัยคุณจะมีความรู้สึกอึมครึมจังเลยนะคะ มันรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมมันอึดอัดใจจังเลยอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขไหน มันเกิดจากอะไรคะ คุณอยู่ห้องมากเกินไป ด้วยสถานการณ์โควิดหรือเปล่านะคะ หรือบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเท่าไหร่มันเลยกลายเป็นว่าอยู่ห้องมากเกินไปแล้วคุณมีความรู้สึกอึดอัดคุณมีความรู้สึกก็เหมือนกับยิ่งอยู่มันยิ่งห่อเหี่ยวหัวใจนะคะก็ต้องพยายามที่จะหาทำอะไรแบบ active เพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ไพ่เนี่ยทั้งสองใบเห็นไหมตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของงานเอ่อขอโทษค่ะตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะบางคนแบบ work from home เนาะอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนมันกลับกลายเป็นว่ายิ่งอยู่ยิ่งเฉาไอเดียไม่เกิดนะคะก็ต้องแบบพยายามที่จะเปิด ผ้าม่านเปิดไฟตลอดไม่ให้ห้องมันแบบมืดตลอดนะคะตามนี้ก็จะแก้ไขได้เพิ่มเติมนะคะส่วนต่อมานะคะตำแหน่งปุตตาพูดถึงนะคะในเรื่องของเอ่อบุตรหลานบริวารนะคะในเรื่องของบุตรหลานบริวารขึ้นมาเป็นตำแหน่งนี้ยังอยู่ในทิศทางที่ดีค่ะนะคะอย่างน้อยคุณยังมีบริวารที่คอย support ไม่ได้แบบอยู่ตัวคนเดียวซะทีเดียวนะคนปีชวดเนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาคุณทำอะไรเนี่ยมันจะสำเร็จจริงแต่ว่ามันจะสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยมันไม่ได้แบบเปี้ยงป้างเหมือนคนอื่นหรือแบบโอ้โหรวยเป็นแบบร้อยล้านพันล้านเลยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะมันจะกลายเป็นว่าค่อยๆ step นะคะค่อยๆขึ้นไปทีละขั้นตอนแต่ว่าขึ้นมาตำแหน่งปุตตะหมายถึงในเรื่องของบริวารคนที่ support คุณยังคงมีอยู่รวมถึงคนที่จะทำธุรกิจหรือมีการวางแผนการทำ อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยขึ้นมาว่าดีนะคะเพราะว่าอะไรเนี่ยดูไปสะท้อนทั้งสองตำแหน่งเลยปุตตะแล้วก็ไปที่ลาภะลาภะหมายถึงในเรื่องของอาชีพเสริมจะมีคนที่เข้ามา support คนอาจจะให้เงินคนอ่า คนที่อาจจะให้เงินทุนคุณอ่ะจะเป็นผู้หญิงนะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวส่วนคนที่จะเข้ามาชี้ช่องที่ทำให้เกิดรายได้อันนี้ขึ้นมาเป็นผู้ชายนะคะก็แสดงความยินดีด้วยอย่างน้อยก็แบบยังมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะเพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมาครึ่งภพเรือนแล้วยังแบบรู้สึกอึดอัดใจอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้ ครูมีความรู้สึกว่ามันดีมากขึ้นนะคะส่วนคนที่เป็นหัวหน้าแล้วก็มีลูกน้องก็คือทำงานได้แต่เพียงแต่อาจจะช้าไม่ค่อยได้ดั่งใจเราแต่ก็คือทิศทางยังอยู่ในทิศทางที่ดีคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งอลิดีกว่านะคะต้องระมัดระวังค่ะนะคะตำแหน่งอลิขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าจะมีคนคิดร้ายกับคุณนะคะอันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของมือที่สามขึ้นมาเพราะว่าคุณกับเขาในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยตำแหน่งปัตตานีของคนมีคู่เนี่ยขึ้นมาว่ามีเกณฑ์ขัดแย้งกันนะคะเหมือนกับว่าพูดแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยนะคะพูดอะไรแล้วมันดูไม่เข้าหูกันเท่าไหร่นะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะทีนี้อลิเนี่ยไหนดูซิถ้าเกิดเขามาจ้องขนาดนี้เขาจะทำลายความสัมพันธ์ของคุณน่ะทั้งคู่ให้มีปัญหาทะเลาะกันเขาทำได้ไหมทำไม่ได้นะคะถึงแม้มันจะมีปัญหาจุกจิกขึ้นมามากมายแต่สุดท้ายคุณกับเขาก็ยังคงจับมือที่จะอยู่เคียงข้างกันไม่หนีกันไปไหนนะจ๊ะส่วนคนโสดมาดูบ้างดีกว่า คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดยังคงยึดติดกับความรักครั้งเดิม เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย นอกจากการยึดติดกับความรักครั้งเดิม หรือการไป แอบชอบแอบมองใครเนี่ยมันขึ้นมาต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับการเป็นมือที่สามนะคะ คือช่วงนี้คุณมีเสน่ห์จริง แต่ว่าเสน่ห์ของคุณจะทำพิษหมายถึงอะไร การที่จะไปดึงดูดคนที่เขามีคู่แล้ว คนที่เขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วแบบนี้เข้ามานะคะ ผลสุดท้ายจะเป็นยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์เห็นไหมคะ เอ่อ หกล้มเลย แปลว่าอะไร ทิศทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะไปเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องเบรกเอาไว้ก่อน หรือว่าอาจจะต้องศึกษาเขาว่า เอ๊ะ คนคนนั้นเนี่ยเขาโสดจริงไหม หรือเขามีใครอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ขอให้เหมือนกับใจเย็นๆนิดนึงละกัน ส่วนต่อมานะคะ ตำแหน่งมรณะนะคะ พูดถึงในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของอุบัติเหตุให้ระมัดระวังค่ะ โดยเฉพาะคนที่เดินทางบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถ แต่ว่าไพ่มันขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของรถเล็กก็ต้องระมัดระวัง มันจะเป็นในเรื่องของมอเตอร์ไซค์หรือการเดินทางใกล้ๆ อันนี้ก็คือเกณฑ์ขึ้นมามากกว่านะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ จะมีอะไรบ้าง สุขภาพต้องระมัดระวังค่ะ อันดับแรกเลยคุณจะมีอาการปวดเมื่อยนะคะ จะปวดแขน แต่ว่าลักษณะจากไพ่คุณอาจจะปวดแขน แขนขวาแบบเนี้ยนะคะ มีอาการปวดเมื่อยร้าวเรื้อรัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีในเรื่องของอาการแน่นหน้าอกรู้สึกเหนื่อยหอบนะคะ ก็คืออาจจะมีผลจากการที่คุณไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ และต่อมานะคะ ตำแหน่งสุภะนะคะ พูดถึงนะคะ ในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลแล้ว ครูบอกไปแล้ว แต่ว่าที่จะขยายเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ เอ่อ ถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อาจจะต้องเลื่อนไปก่อน แต่ถ้าเกิดใครที่มีความคิดมีแนวโน้มที่อยากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีการสวดมนต์มีการปฏิบัติเพิ่มเติม อันนี้จะส่งผลดีกับคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะห่างหายเรื่องนี้ไป เอาไหนดูให้หน่อยละกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะให้คนปีชวดบูชานะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอะไร ขึ้นมา อ่า ขึ้นมาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับดอกบัวแบบนี้ขึ้น ขึ้นมานะคะ มันจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นในเรื่องของพระอาค่ะนะคะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่จะเน้นในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ย ก็อาจจะบูชาหาบทสวดพระศิวลีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นการตอบโจทย์เป็นการปลดล็อก ส่วนในเรื่องของการทำบุญเพิ่มเติมของคนปีชวดไหนดูซิการทำบุญของคุณนะคะ ให้เน้นไปในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนที่เจ็บป่วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของมูลนิธิต่างๆนะคะ เอ่อ หรือว่าคนแก่นะคะ คนยากไร้ต่างๆ อันนี้คุณทำบุญได้เลย แต่ว่าในเรื่องของกำลังดาวนะคะ ที่คุณจะต้องทำเนี่ยนะคะ ขอให้ทำแต่ว่าให้มีเลขนะคะ เลขแปดหรือเลขสามลงท้าย อันนี้จะเป็นตัวกระตุ้นและตัวเสริมในเรื่องของการแก้เคล็ดแก้ดวงนะคะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายค่ะ คือในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ จะมีคนให้โชคกับคุณ แต่ว่าโชคนั้น เอ๊ะ มันขึ้นมาอีกแล้วนะ เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว คุณขอได้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ขึ้นมาดีด้วย แต่เพียงแต่ว่าโชคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบโชคก้อนใหญ่นะ แต่อย่างน้อยก็คือเป็นก้อนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณจะเป็นสัตว์นะคะ เอ่อ สัตว์เลื้อยคลานต่างๆ จะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณ ส่วนในเรื่องของเลขนำโชค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงละกันนะคะ เลขนำโชคจะเป็นเลขอะไรสำหรับคนปีชวดนะคะ แปด เก้า ห้า เจ็ด นะคะ ตามนี้เลย แปด เก้า ห้า เจ็ด นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนปีชวด ถ้าเกิดยังไม่จุใจค่ะ ไปเจอกันได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้า ส่วนช่องทางนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะคะ ง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ